นี่ก็รายการหนึ่งถ้วยกาแฟทาง Podcast หนึ่งถ้วยกาแฟชั่วโมงนี้มีข่าวดีมาบอก นะครับก็คือเรือสินค้าขนาดยักษ์ที่เกยตื้นขวางคลองสุเอซ มาตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม 2564 ก็ประมาณ เกือบอาทิตย์แล้วครับตอนนี้ก็กลับมาลอยลำได้เกือบ 100% นะครับ ในตอนเช้าของวันที่ 29 มีนาคมนี้ นะครับแล้วก็เริ่มเดินเครื่องยนต์ได้อีกครั้ง ก็ทำให้ มีความหวังว่าเส้นทางเดินเรือที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก คือคลองสุเอซเนี่ยจะใช้ได้เป็นปกติ ไม่นานแล้วครับอาจจะเป็นพรุ่งนี้ เดินได้เลย ซึ่งเจ้าของเรือ Ever Given ก็ได้แถลงผ่านทวิตเตอร์ นะครับบอกว่าตอนนี้ เรือ Ever Given เนี่ยก็กลับมาลอยลำได้บางส่วนตั้งแต่ ตี 4ของเมื่อเช้า ที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่นนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการตรวจเช็คสภาพ <coughs> ให้เรียบร้อยว่าจะเดินทางได้แค่ไหนยังไง นะครับหลังจากที่มีความพยายามขุดลอกทรายตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมกู้ภัยทำงานอย่างหามรุ่งหามค่ำไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับซึ่งทีมนี้ มาจากองค์การคลองสุเอซเรียกย่อๆว่า SCA แล้วก็ยังมาจากทีมงานของบริษัทสมิธ นะครับซันวาร์กของประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งมีความเชี่ยวชาญชำนาญในการเดินเรือ ก็เริ่มใช้ เรือลากจูง10ลำนะครับดึงเรือยักษ์จากทั้งหัวทั้งท้าย ดึงออกมา เมื่อช่วงเมื่อคืนนี้แหละครับทำงานกันไม่ได้หยุดเลย นะ ล่าสุด SCA ก็ยืนยันว่า เรือ Ever Given เนี่ย <coughs> ก็ได้ถูกดึงกลับ <coughs> ในแนวขนานกับคลองเรียบร้อยแล้ว <coughs> แล้วก็ทีมกู้ภัย ก็จะเริ่มปฏิบัติการลากจูงเรืออีกครั้งหลังจากที่กระแสน้ำมันจะขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดี โดยคาดว่าจะสามารถเปิดคลองสุเอซนะครับให้เรือสินค้าสัญจร ผ่านได้ตามปกติ หลังจากที่เรือเอเวนกริเวนถูกนำไปยังบริเวณ เกตเลก <coughs> นะครับซึ่งเป็นจุดที่ลำคลองมีความกว้างเป็นพิเศษ นอกจากนี้ก็ยังมีการแชร์คลิปวิดีโอผ่านโซเชียลมีเดีย เผยเห็นว่าส่วนท้ายของเรือเริ่มหลุดออกมาจากตลิ่งฝั่งตะวันตก นะของคลองสุเอซแล้วก็เปิดช่องทางน้ำบางส่วนได้แล้ว นะ ผู้คนก็ดีใจแล้วครับเปิดโหวตตบไม้ตบมือกัน เพราะว่าไปได้แล้วนะครับเพราะว่าสูญหายไปหลายล้านแล้วตอนนี้ นะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ ที่ติดตามเรื่องนี้ก็ได้ปรับสถานะเรือลำนี้เป็นอยู่ระหว่างการเดินทางคือ underway แล้วล่ะครับ เรือ Ever Given ก็เผชิญอากาศที่เลวร้าย และก็ถูกกระแสน้ำพัดจมไปเกยตื้นคลองสุเอซซึ่งก็คลองนี้มันก็ไม่กว้างสักเท่าใด เหตุเกิดเมื่อวันอังคารที่ 23 มีนาคม 2564 ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็เป็นเหตุให้เรือสินค้าขนาดใหญ่ลำนี้เนี่ยมันก็ไปขวางลำนะครับขวางลำคลองสุเอซ เรือลำอื่นมันก็ไปไม่ได้แล้วครับทีนี้ก็ต้องจอดแช่กันอยู่ นะครับ คงดีใจกันใหญ่แหละผมว่า นะ ในเรื่องนี้นายโอซามาราบีประธานองค์การคลองสุเอซหรือ SCA ของอียิปต์ ได้ให้สัมภาษณ์กับ Extra News เมื่อวานนี้คือวันอาทิตย์นะครับว่า ตอนนี้มีเรือขนส่งขนาดใหญ่อย่างน้อย369ลำ ที่จอดลอยคอเพื่อที่จะล่องผ่านคลองสุเอซนะครับเป็นเรือขนส่งสินค้า เรือบรรทุกน้ำมัน เรือบรรทุกก๊าซธรรมชาติจอดเป็นแถวเลย นะครับ ทีนี้การขนส่งสินค้าทางน้ำประมาณ 15% ของทั่วโลกจะต้องผ่านคลองสุเอซนี่แหละ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เข้าสู่ประเทศอียิปต์เป็นกอบเป็นกำ จากรายได้ตรงนี้ วิกฤตเรือยักษ์ขวางคลองครั้งนี้ทำให้รัฐบาลอียิปต์ต้องสูญเสียรายได้ไม่ต่ำกว่า 14-15 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวันนะครับไม่น้อย และการที่เรือลำนี้จอดปิดเส้นทางอยู่ก็ส่งผลให้ อัตราค่าขนส่งของเรือบรรทุกน้ำมันสูงขึ้นแล้วครับ นะไม่รู้บ้านเราจะโดนหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ อาศัยน้ำมันใช่ไหมจากตะวันออกกลาง แต่ไม่น่าจะกระทบนะครับเพราะว่าน้ำมันนี่มันอยู่ที่ตะวันออกกลาง ไม่จำเป็นต้องผ่านคลองสุเอซนะครับแต่ว่าถ้าปิดช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยเป็นเรื่องครับเข้าใจนะถ้าเกิดว่าอิหร่านใจร้ายนะไม่ให้เรือบรรทุกน้ำมันออกจากอ่าวเปอร์เซียแล้วก็ นะครับพวกเราต้องใช้น้ำมันแพงแน่นอนแต่อันนี้คลองสุเอซไม่เกี่ยวหรอกครับผมดูแล้ว เรื่องของน้ำมันเรื่องของแก๊สธรรมชาติบ้านเราคงไม่เกี่ยว นะครับเพราะว่า น้ำมันไม่ได้มาจากยุโรปน้ำมันมาจากตะวันออกกลาง นะครับหรืออาจจะ <coughs> ปิดช่องแคบ แถวๆประเทศจีบูตี กับเยเมนเนี่ย <coughs> นะครับตรงนี้ออกจากทะเลแดงไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่ปิดกัน นะครับไม่มี <coughs> ผลกระทบสักเท่าใดในเรื่องของน้ำมัน นะครับ เอาละนี่คือรายการหนึ่งถ้วยกาแฟข่าวดีนำมาบอก เรือที่คลองสุเอซเดินได้แล้วตอนนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อน กับผมณรงค์ ชื่นนิรันดร์ทาง Podcast สวัสดีครับ